มอร์นิ่งจากเบลเยียม ตื่นเบลเยียม อ่ะ ตอนเช้า 8 โมงเนาะ อ่ะ ก็บ่าย 2 เมืองไทยนะ ป๊าด เห็นโพสต์รัวๆ สัวๆ นะคะ พ่อเดือด มาเจอนะ จบจากพ่อเดือด มาเจออ้ายเดือดนะคะ โอ้ย จากสั่งใดพี่น้องขาเนาะ เอาความเป็นจริงที่พังอยู่นี่นะ มองจริงๆ แล้วสองคนไม่มีอะไรเลย ติ่งแตกฟาดเหวี่ยงเหมือนจะหวังดี แต่ดึงดราม่าให้คนเจ้าของบ่จบ บ่เกี่ยวกับแม่เลยนะ เอาตรงๆ แต่ว่ามันก็คนในคนไกล คนไกล คนไส้ ไส้ไหนเนาะ มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะคะ อย่างเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเห็นคอมเมนต์ อีหน้าเมียฝรั่งว่าซั่น โอ้ย ที่ว่าว่าซั่น บ้านนี้ว่าใคร เอ่ยใครเหรอ เธอไม่ต้องมาเขียนชื่อนี้ในบ้านฉันนะ ไอ้ฟาดอยู่เนี่ย ไอ้ติ่งแตกนี่เนี่ย รักจังเลย แต่เรียกทัวร์ลงให้คนเจ้าของเนี่ย ย้ำนะ ติ่งแตก ไส้ใน คนเรียบข้างเรียงเคียงข้าง สิ่งที่เกิดขึ้นวันเนี้ย จนให้พี่ชายเขาเดือด
กลุ่มไลน์กลุ่มหยังน่ะ แคปมา เอฟซีเนี่ยก็โตดีเด้อ กูสูกูจะเปิดให้อ่าน เอฟซีนี่ก็โตดีพี่น้อง
นี่แหละ ตัวดีแล้ว
บ่กล้าด่าเขา แคปโพสต์บ่พอ แคปเม้นต์น่ะ อีหมุก ออนเป็นวงกลมทีไรแปลว่ายังรักและคิดถึง
โพสต์นี้ยังไม่เห็นนะเนี่ย เอาตรงๆ นะ โพสต์มูฟออนเป็นวงกลม นะ แปลว่ายังรักยังคิดถึง เพราะยายจ๋าจบไลฟ์บอสโนตกับไลฟ์บอสนะ ผยบ ยายจ๋าขึ้นไปอาบน้ำ แต่โอ้ย ยกมือขึ้นหัวอีกแล้วพ่อเอ๋ย
ข่อยนี่สิกราบลง คันเจ้าเลิศเจ้างาม คันเจ้าเลิศเจ้าดี ผู้ฮู้ผู้งาม งามผู้เดียวให้ดีแต่ผู้เดียว มื้อแลงนี้สิแต่งดอกขันห้า พร้อมดอกไม้บูชา ขันหมากเบงพร้อมแล้ว กราบลง
นี่แหละเจริญรุ่งเรืองด้วยคำพูดของตัวเอง ยกมือขึ้นหัวอีกแล้วพ่อเอ้ย ยายละขนลุกขนพองนะ คนที่ปากศักดิ์สิทธิ์ เขาทำแล้วเขาพูดนะ พูดสิ่งใดสิ่งนั้น เพราะคำพูดของเขาการันตีตัวเขานะคะ และการให้พร การแช่งด่า ยายจ๋าก็โดนแช่งด่าอยู่ประจำแหละ แต่ยายจ๋าบ่รับนะ เพราะมันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแช่งด่ากันนะ แต่การสรรเสริญนะ เจริญรุ่งเรือง เขาบ่ได้รับ มันตกเข้ามาหาเฮาเต็มๆ เพราะเฮาบ่มีจิตใจที่จะทำร้ายผู้ใดนะคะ นั่นคือหัวใจของการที่เราเห็นอยู่เนาะ พินิจพิจารณา ปากอะจะศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่ที่พูดแล้วทำนะคะ เราก็เห็นการกระทำของกันและกันอยู่แล้ว และสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ข้อยบอกตรงเลยสงสาร บอกต้องใช้คำว่าสงสารเลยนะแม่ เพราะว่าคนรอบข้างหวังดีประสงค์ดี แต่ที่สิ่งทำดีๆ กลับกลายเป็นการทำร้ายคนที่ตัวเองรัก จริงๆ แล้วพินิจพิจารณากันดีๆ เด้ เราโต้กันอยู่เนี่ย บ่จบบ่สิ้น นี่คือติ่งเด้ เขาซอยกันเลี้ยงลูก ไปรับไปส่ง ซอยเหลือใช้จ่ายกันดีแล้วเรียบร้อยเด้ เอาแท้ๆ ในมุมมองยายจ๋านะ ยายจ๋าไม่ขอไปก้าวก่าย ถ้าไม่เข้ามาก้าวก่ายตรงนี้ ย้ำคำเดิมเสมอนะ ประเภทติ่งแตกที่เข้ามา อีนะ ขอบคุณ นั่นคือนิสัยของคุณนะคะ ที่มาเอ่ยอีกูมึงอยู่ในบ้านฉันเนาะ บ่ว่ากัน แล้วก็บ่รับ ปากเป็นจั่งซี้ นะ ไป พี่น้องค่ะ เฮ้ย